ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ
โอเคนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเลือกกราฟเทรดนะคะ หรือวิธีการคัดกราฟนั่นเองนะคะ เราจะพูดเน้นย้ำเสมอว่าเวลาเทรดนะคะควรที่จะเนาะมีการคัดกราฟที่สวยๆเข้าตามเงื่อนไข หรือเทคนิคที่เราใช้ณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการคัดกราฟยังไงนะ เรามีวิธีการคัดกราฟไม่ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเนาะ แล้วก็นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการนะคะ วิธีการตี trend line หรือวิธีการตีเส้นแนวรับแนวต้านด้วย indicator ตัวหนึ่งนะคะ คือตัวนี้เลยค่ะนะคะ ตัว Zigzag นะคะ Zigzag ค่านี้เป็นค่ามาตรฐานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะสอนหรืออ่ะเรียกไม่เรียกเป็นการสอนแล้วกัน เรียกเป็นการเรียกว่าแนะนำแล้วกันนะ แนะนำเทคนิคดีๆ หรือแนะนำอ่า indicator ก็คือตัว Zigzag นี่แหละนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำในส่วนของวิธีการตี trend line หรือการตีแนวรับแนวต้านให้ได้ชมกันในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปด้วยนะ โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าออเดอร์ให้ได้ชมกันด้วยสักหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะคะ อ่ะก่อนอื่นนะคะเราจะมาพูดถึงหัวข้อแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะวิธีการคัดกราฟหรือเลือกกราฟเข้าเทรดนะคะเลือกยังไงมีอยู่สามอย่าง สามอย่างนะคะที่เป็นวิธีเลือกกราฟที่ส่วนตัวแล้ว ลองใช้มานานแล้วนะคะแล้วมันสามารถ ได้ผลจริงนะคะโอเคอย่างแรกค่ะคุณมองหาเทรนด์ก่อนเลย มองว่ากราฟภาพรวมนะคะมันเป็นเทรนด์อะไรนะคะ บางคนจะเทรดเป็น sideway นะคะแต่ของเราจะเป็นเทรดแบบตามเทรนด์คือ เทรดขาขึ้นกับขาลงเท่านั้นนะคะขาขึ้นกับขาลงเท่านั้นเนาะ พยายาม เทรดตามเทรนด์เนาะโอกาสที่จะชนะมากกว่าสวนนะคะถ้าสวนแรงของเขาจะค่อนข้างน้อยนะคะอย่างแรกเราต้องดูเทรนด์ให้เป็นก่อนนะคะเทรนด์นะคะขาขึ้นและขาลงในการเข้าเทรดเนาะแล้วก็ เลือกเทรนด์แล้วลำดับที่สองนะคะลำดับที่สองคือกราฟนั้นมี volume ไหม volume คืออะไรอะมองง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่าอย่างเช่นตรงนี้เห็นไหมคะสีแดง พูดง่ายๆนะเป็นแท่งสีแดงเนี่ย volume ของเขาคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแท่งพักตัวหนึ่งแท่งเป็นเขียว volume ก็คือห้าแท่งพักหนึ่ง ต่อไปมันก็สามารถที่จะมีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสนะคะเพราะอะไรเพราะมันไม่มีอะไรที่มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เราได้นะอ่าเราก็วิเคราะห์วิเคราะห์ความน่าจะเป็นอ้าวนะคะโอเคแดงลงมาห้าแท่งถ้ามันพักตัวอ่าสีเขียวหนึ่งแท่งแล้วลงต่อ confirm อ่ามันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้สาม สี่ ห้าแท่งเหมือนในอดีตที่มันเคยเกิดเนาะอันนี้คืออ่าหลักการที่เราใช้ในการ เลือกกราฟคัดกราฟคือหากราฟที่มี volume ลงสวยพักตัวแล้วก็ลงต่อเนาะถ้าเกิดว่าอ่ะถ้าเราเลือกแบบนี้ล่ะ เขียวแดงเขียวแดงอนาคตมันก็จะเกิดเขียวแดงเขียวแดงสลับกันแบบนี้เห็นไหมคะอนาคตมันก็ไปแบบนี้แต่ถ้าเราเลือกแบบมี volume อย่างเช่นแดงมันเคยลงมาห้าแท่งพักตัวหนึ่งแท่งหรือสองแท่งอ่ะถ้ามันลงต่อมันก็มีโอกาสที่จะลงต่อให้เราสาม สี่ ห้าแท่งเช่นกันแต่เราจะเข้าเงื่อนไข โดยการใช้ เทคนิคของตัวเอง ควบคู่กันไปนะคะแล้วแต่ใครจะปรับใช้แต่เทคนิคของเราเวลาเลือกกราฟนะเลือกกราฟคือเลือกกราฟที่มี volume คือลง สวยพักตัว สองสาม แท่งนะคะไม่เกินสามแท่งเนาะถ้าเขาจะพักตัวนะคะแล้วลงต่อโอกาสที่เขาจะลงต่อ เหมือนในอดีตที่เขาเคยลง สาม สี่ ห้า แท่งเห็นไหมคะตรงนี้ก็ได้นะ สาม สี่ ห้า แท่งเช่นกันเนาะอย่างที่สองเป็นเป็นกราฟที่มี volume นะคะ อย่างที่สามคือเทียบเงื่อนไขเออเงื่อนไขของคุณน่ะใช้เงื่อนไขอะไรก็ ใช้ตามนั้นแต่ของเราใช้เป็นเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายก็ใช้เงื่อนไขอยู่สี่ข้อดูแนวรับแนวต้านประกอบแค่นั้นเองอันนี้คือวิธีการเลือกกราฟนะ เลือกกราฟที่เป็นเทรนเลือกกราฟที่มี volume นะคะและเลือกกราฟอ่ะอ่ะอันที่สามคือและ เทียบเงื่อนไขอ่ะเนาะพูดติดติดขัดขัดนิดนึงนะคะเดินสดไปเลยเนาะอ่ะโอเคค่ะนะคะสามอย่างนี้คือวิธีการเลือกกราฟหรือคัดกราฟก่อนเข้าเทรดเนาะช่วยได้ช่วยกรองจุดเข้าได้ค่อนข้างดีนะคะโอเคหัวข้อที่สอง เอ่อเดี๋ยวเราจะตี เทรนตีแนวรับแนวต้านนะคะโดยใช้เส้น Zigzag ค่ามาตรค่ามาตรฐานนะคะโอเคอ่าวิธีการตีอ่ามาดูจุดง่ายๆนะ คุณเห็นไหมคะมุมสามเหลี่ยมมุมสามเหลี่ยมวิธีการตี trend line ง่ายๆเลยค่ะมุมสามเหลี่ยมของ Zigzag นี่แหละสามารถเป็นจุดแนวรับแนวต้านที่เป็น trend line ได้อะวิธีการตีแนวกดตรงดินสอเนี่ยค่ะเครื่องมือ อ่ากดตรงดินสอเสร็จแล้วนะคะกดอาจจะกด ตรงเส้นนี้ก็ได้นะคะสามารถลากได้เลยเนาะอ่ะเอาเส้นนี้แล้วกันอ่ะเส้นแรกเส้นสีแดงนะคะกดหนึ่งครั้งแล้วก็มาแตะตรงมุมสามเหลี่ยมหนึ่งครั้งลากเลยค่ะ เห็นไหมคะลากลงมา อ่ะ ลงมาแตะมุมสามเหลี่ยมบริเวณนี้ อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะคะเป็นสีเข้มๆนิดนึงเนาะ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะโอเค เห็นไหมคะ จุดนี้มาหาจุดนี้ก็เป็นเส้น trend line ได้แล้วนะคะ อ่า แล้วแนวรับล่ะอ่ะแนวรับเราก็ตีได้เช่นกันค่ะเลือกเส้นมากดตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะตรงนี้จะเป็นมุมสามเหลี่ยมกดหนึ่งครั้ง แล้วก็ลากลงมา มาแตะตรงมุมสามเหลี่ยมของเส้น Zigzag อะค่ะนะ อ่ะเปลี่ยนสีหน่อยแล้วกันนะอ่ะข้างล่างเป็นสีม่วง อ่ะประมาณนี้อันนี้เป็นเส้น trend line นะคะ อ่ะประมาณนี้เลยเนาะ trend line นะคะเส้น trend line แตะตาม มุมของ Zigzag ได้เลยนะคะทุกคนง่ายๆนะ จากจุดมุมมุมสามเหลี่ยม Zigzag นะคะมาแตะมุมสามเหลี่ยม Zigzag ด้านล่างตีเป็นเส้น trend line ลงมาแบบนี้ได้เลยด้านล่างก็มุมมุมหงายขึ้นอ่าอันนี้ก็มุมหงายขึ้นตีลากแตะชนกันแบบนี้นะคะก็จะได้เป็นเส้นแนวรับแนวต้าน เช่นกันนะคะแนวรับแนวต้านที่เป็นเส้นเฉียง trend line นั่นเองนะคะมาดูแนวรับแนวต้านแบบไหนอีกอย่างคืออ่า กดตรงนี้ค่ะแนวรับแนวต้านที่เป็นเส้นแนวนอนนะทุกคนกดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็เลือกเส้นแนวนอนอ่ะ แนวตรงไหน จุดสูงสุดที่มันเคยขึ้นไปตรงนี้ค่ะมุมสามเหลี่ยมกดหนึ่งครั้งเห็นไหมคะบริเวณนี้จะเกิดเป็นแนวในอนาคต มุมสามเหลี่ยมนะตีง่ายๆเลยนะคะบางคนดูแนวรับแนวต้านไม่เป็นตีตีแนวรับแนวต้านแบบนี้ได้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นแนวได้ เออจะเห็นแนวเยอะหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นกราฟที่ขาขึ้นก็จริงแต่ว่าสลับสีบ่อยมากนะคะก็เอาตามมุมของ มุมของ Zigzag เลยแล้วกัน แบบนี้ก็สามารถใช้งานได้ง่ายไหมคะ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นนะคะ เราตีเส้นได้เลยนะคะ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้คือเป็นแนวรับในอนาคตได้นะคะ ตรงไหนได้อีก ได้ทุกตรงนะคะ ตรงไหนที่เป็น มุมของ Zigzag นะคะ สามารถเกิดเป็นแนวรับแนวต้านได้ อ่า เราเอามุมจุดนั้นเป็นรับต้านได้เลยเนาะ โอเค วันนี้เรามีสองหัวข้อที่แชร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือถ้าใครอยากจะดูแบบแนวรับแนวต้านง่ายๆ ไม่ต้องตีเองนะคะ มาค่ะ มาเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายกับเรา ตอนนี้เราทำเป็นสคริปต์ออกมาแล้วนะคะ ทำเป็นสคริปต์ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย ทำเป็นสคริปต์แบบนี้ รูปแบบหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเส้นแนวรับแนวต้านขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยเนาะ อันนี้ก็เอามา แนวรับแนวต้านนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญเนาะ เราก็เลยอ่ะ สร้างแนวรับแนวต้านขึ้นมาให้ได้ดูกันง่ายขึ้นเนาะ เป็นเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายที่ทำขึ้นมาใหม่โดยการมีเส้นแนวรับแนวต้านเพิ่มเข้ามาให้ แล้วก็มีแถบสีขึ้นมาให้ มี สคริปต์อื่นๆเยอะแยะมากมายแจกให้ด้วยนะคะ หากใครสนใจอยากจะเรียนรู้เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะ สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ เรามีทั้งรูปแบบ อีบุ๊กจัดจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำเป็นเปิดคอร์สเรียนตัวต่อตัวเรียบร้อยแล้ว ร้านสอนตามคิวนะ ใครจองคิวเข้ามาก่อนก็ได้คิวเรียนก่อนนะคะ โอเค สนใจทักไลน์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะ โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะเข้าออเดอร์ให้ได้ชมกันด้วยเงื่อนไขของเอ่อ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายกันสักหนึ่งออเดอร์แล้วกันนะคะ จริงๆวันนี้ปิดงานตั้งแต่ เช้าแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ทำคลิป ทริคดีๆ วิธีการเลือกกราฟ ให้ได้ชมกันก็เลยอ่ะโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าออเดอร์ให้ได้ชมกันสักหนึ่งออเดอร์นะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองลงออเดอร์ไปสัก สองพัน แล้วกันนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลือกค่ะ เลือกกราฟหรือคัดกราฟก่อนนะ ขอเปิดมุมมองเล็กๆก่อนแล้วกันนะคะ เราขอลงแค่ออเดอร์เดียวแล้วก็ต้องชนะเท่านั้นนะคะทุกคน เทียบเงื่อนไขเอาเนาะ เงื่อนไขเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเน้นจุด follow นะคะ จุด follow trend เนาะ ส่วนตัวนะชอบ follow มากกว่าที่จะ สวนนะ ถ้าสวนนี้แรงค่อนข้างน้อยนะทุกคน follow ตามเทรนหลักของเขาดีกว่านะคะ เงื่อนไขของเรานะคะมีอยู่ด้วยกันสี่ข้อเนาะ หาเป็นแท่ง confirm หนึ่งแท่ง แท่งถัดไปจะเป็นแท่งออเดอร์นะคะ เราเทรดแค่หนึ่งแท่ง เนาะ ใครจะเทรด frame หนึ่งนาที ห้านาทีได้หมดเลยนะคะ หรือบางคนนะ ก็สามารถเอาไปปรับใช้กับการเทรด Forex ได้เลยนะคะ ก็ตั้ง frame ที่มันใหญ่ขึ้นไปหน่อยเนาะ เก็บระยะสั้นเอานะคะ แต่ของเราเน้น binary เนาะ เป็นอะไรที่แบบ ตัดสินได้ค่อนข้างไวนะคะ ชนะไวแพ้ไวเหมือนกันนะ การลงทุนมีความเสี่ยงศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนนะจ๊ะ ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใดนะ อันนี้เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้ได้ ลองเอาไปปรับใช้สำหรับคนที่เข้ามาในตลาดแล้วเนาะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ลองดูได้นะคะ เขามีเงิน demo ให้ได้ทดลองได้ใช้ฟรีนะคะ สามารถทัก สามารถกดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้สมัครดูได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ฟรีค่ะ ลองเข้าไปสมัครและกดลองเล่น demo กันได้เนาะ follow จุดนี้ดอก มาจุดนี้ขอปิดประมาณนี้แท่งถัดไปเดี๋ยวซื้อลงเลยแล้วกัน อันนี้เป็นจุด follow เนาะ จะลงให้ไหมล่ะ คือเขาทิ้งไส้ค่อนข้างยาวนะทุกคน เงื่อนไขไม่ครบนะ จุดนี้ volume เขาเหมือนจะขึ้นเยอะมากกว่าลงอีกนะคะ จริงๆเขาเป็นเทรนขาลงนะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะเขาช่วงจังหวะนี้เขามีแบบลงหนึ่งขึ้นสองลงสองขึ้นหนึ่งแล้วตรงเนี้ยเขามีโอกาสที่จะลงต่อนะ ถ้าเทรนของเขาแต่ว่าอ่า volume ของเขา ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ จุดนี้เราปล่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราหา คู่อื่นเนาะ หาที่มัน เทรนขาลงหรือขาขึ้นชัดเจนแล้วก็มี volume แล้วกันนะคะ เราจะไม่พยายามเสี่ยงเข้าออเดอร์นะ ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะทุกคน รอกันไปก่อนเนาะ ออเดอร์เดียวไม่น่าใช้เวลานานนะคะ สมาชิกเทรดง่ายๆนะคะทุกท่านก็พยายามเข้าตามเงื่อนไขให้ครบนะคะ เงื่อนไขของเรามีไม่เยอะคือแท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ นะคะสองเส้นตัดกันอยู่บนเส้นฟ้าหรือเส้น อยู่บนเส้นฟ้าหรือใต้ฟ้าเนาะลึงตัดขาวอยู่บนฟ้าหรือใต้ฟ้านะคะ แมกดีสองคาบตัดไปในทิศทางเดียวกันมองซ้ายไม่มีแนวรับแนวต้านขวางแท่งถัดไปดีดไปแท่งใหม่ปุ๊บนะคะ รอย่อค่ะรอย่อแล้วค่อยกดออเดอร์คุณจะได้เปรียบทันทีนะโอเค หาออเดอร์เลยนะตอนนี้นะออเดอร์ของเรา ยังไม่มีจุดไหนที่น่าสนใจเลยนะคะ volume ยังไม่สวยนะคะก็พยายามเทียบเงื่อนไขให้ครบเนาะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ได้ชมกันนะคะ ใครที่ยังไม่มีบัญชีนะกดสมัครด้านล่างคลิปนี้ได้เลยเป็นลิงก์จากอ่าโบรก ไอ คิว Option โดยตรงนะคะเป็นลิงก์แท้ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนโกงนะคะทำตามเงื่อนไขทำตามนโยบายของเขาให้ ชัดเจนก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงลงทุนทุกครั้งนะคะอย่าลืมสามอย่างอ่ะ สามอย่างนี้ไม่พูดไม่ได้แล้วนะคะทุกท่าน สามอย่างที่ควรที่จะใช้ควบคู่กันไปคือนะคะ เทคนิคคุณต้องมีเทคนิคในการเข้าทำกำไรหรือกลยุทธ์ในการเข้าทำกำไรเนาะอย่างที่สองคือแผนในการเดินเงินนะคะและอย่างที่สามคือวินัยคุณต้องทำตามแผนอย่างมีวินัยสามอย่างนี้คุณลองใช้ควบคู่กันไปนะคะคุณจะสามารถอยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวโอเคไหม ยังไม่หายังหาไม่เจอนะจุดเข้าตอนนี้แปด วอลลุ่มเขาแบบนี้อันตรายอยู่เหมือนกันนะคะทุกท่าน ลงสี่ สี่พักหนึ่งลงสองพักหนึ่งลงหนึ่งอ่ะสองย่อยหนึ่งอ่ะ อันนี้วอลลุ่มแบบไม่ค่อยสวยค่ะเทรนขาลงก็จริงนะคะลงมาขึ้นหนึ่งลงสองขึ้นหนึ่งลงหนึ่งอาจจะขึ้น หนึ่งก็ได้ค่ะอาจจะสลับสีเนาะ เงื่อนไขไม่ได้นะจุดนี้เนาะ อ่ะรอกันไปก่อนนะคะทุกคน กราฟยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ระหว่างรอกราฟเนาะฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของ เทคนิคนะคะเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะสนใจทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะแล้วก็นะคะหรือถ้าใครอยากจะเรียนรู้ เทคนิคเพิ่มเติมนะหรืออยากจะเข้าไปติดตามในเพจเราก็มีเพจให้ติดตามกันแล้วนะคะชื่อเพจว่าเทรดง่ายๆพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะทุกคนจริงๆแล้วเรามีประมาณสาม สามเพจด้วยกันนะคะแต่เพจหลักของเราชื่อเพจเทรดง่ายๆนะคะลองเข้าไปติดตามกันดูเนาะเรามีโปรเอ่อเรามีโปรดีๆโปรฟรีให้ทุกๆเดือนเลยนะคะทุกคนลองเข้าไปติดตามดูได้นะคะ อันนี้สวยเลยนะทุกคน สคริปต์ใหม่ของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะใช้ไรกว่าเดิมแน่นอนนะทุกคนลองเอ่อท่านที่เป็นสมาชิกของเราสมาชิกเทรดง่ายๆที่อยู่ในกลุ่มประมาณสี่ร้อยเกือบห้าร้อยชีวิตนะคะก็ได้กันไปเรียบร้อยแล้วก็ ลองเอาไปใช้ได้เลยนะคะเป็นสคริปต์ตัวใหม่ที่เราเขียนขึ้นมานะคะ เป็นแถบสีสองสีนะคะแล้วก็ เป็นแถบสีสองแถบแล้วก็มี สคริปต์ บอก buy sell ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญคือมี เส้นแนวรับแนวต้าน ด้วยเนาะบางคนตีแนวรับแนวต้านไม่เป็นก็เส้นนี้ก็สามารถใช้ใช้ได้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ ทำให้เทคนิคมันง่ายขึ้นเนาะมองง่ายขึ้นแล้วก็ สวยขึ้นนะคะสบายตานะคะ กำลังรอเงื่อนไขอยู่นะคะทุกคน ขอดู คู่นี้ก่อนแล้วกัน หาแท่ง confirm ถ้าแท่งนี้ลงมาแท่งเป็นแท่งแดงกลืนกินแท่งนี้ได้นะ แท่งต่อไปก็อาจจะมีโอกาสลงได้นะทุกคน โอเคยังนะคะ อ่ะจุดนี้ได้นะ รอ confirm แท่งนี้แล้วกันนะคะ ถ้าแท่งนี้มีแรงประมาณนี้ลงมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะกดซื้อลง ปิดต่ำกว่าเส้น grid อะค่ะ เดี๋ยวเราซื้อลงในแท่งถัดไปนะคะทุกคน จุดนี้เป็นเทรนขาลงนะคะ เห็นสังเกตจากเห็นไหมคะแถบสีแดงก็บ่งบอกว่าเป็นเทรนขาลงพักตัวในช่วงนี้นะคะ เหมือนมีโอกาสที่จะลงต่อนะคะทุกคนก็เห็นไหมคะ ตรงนี้เขามี volume เขียวอ่าแดงลงมาสามแท่งแล้วก็ ขึ้นเขียวสองแล้วถ้า confirm แท่งนี้ได้นะ แท่งต่อไปเดี๋ยวเราจะกดซื้อลง แต่แท่งนี้ขอให้ยาวๆนิดนึงนะ สั้นเกินไปก็ไม่ไหวนะคะทุกคน แม็กดีค่านี้ทำไมขึ้นไปข้างบนละจ้ะเอามา ขอวิ่งชน grid เดี๋ยวกดซื้อลงนะคะทุกคน เออย่อไหมล่ะ เขาชนหน่อยหน่อยหน่อยแล้วค่ะทุกคน ขอราคาดีๆ อ่ะโอเคได้ราคา grid ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเรามาลุ้นออเดอร์นี้กันออเดอร์เดียวและออเดอร์แรก ของคลิปนี้นะคะ ขอลุ้นออเดอร์นี้เรามองว่าเขาน่าจะลงมาถึงเส้นสีขาวนี้เลยนะคะ ก็คือเขามี volume ขึ้นไปก็พยายามจะอ่าพยายามจะขึ้นละค่ะ แต่ขึ้นไม่ได้ก็มีแดงลงมา เรามองว่าแท่งเนี้ยแท่งที่สามของจุด follow เขาน่าจะลงมาได้นะทุกคน ก็มาลุ้นกันแต่เงื่อนไขข้อ สามห้าร้อยสวนนะคะสามห้าร้อยควรที่จะลงนะ แต่เขาไม่ลงจุดนี้ก็เสี่ยงตรงนี้ละค่ะนะคะโอเค มาลุ้นกันนะคะ แต่ราคาเราดีนะทุกคน เออ ราคาเรารอย่อทุกออเดอร์ อ่ะโอเค รอดค่ะนะคะโอเคค่ะ ออเดอร์นี้ไม่เข้าเงื่อนไขทุกข้อ แต่สามารถเอาชนะได้เพราะรอย่อนะคะทุกคน ก็พยายามนะคะ พยายามเข้าออเดอร์ตามเงื่อนไขให้ได้นะคะ อันนี้รอนานเร่งเข้าออเดอร์ก็เลยได้ราคาที่ ดีก็เลยรอดนะคะ ก็คือได้ราคาตรงเส้น grid พอดีเลยนะโอเคค่ะ บวกกำไรมาเรียบร้อยเนาะลงไม้เบาๆให้ได้ชมกันแค่ไม้เดียวค่ะออเดอร์นี้ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่เข้าเงื่อนไขนะ เอ็ม เอ ซี ดี สามห้าร้อย สวนทิศทาง แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี สิบสอง ยี่สิบหก ก็ เอ็ม เอ ซี ดี หรือ Oscillator ส่วนด้านล่างนี้นะคะ สวนทางเนาะ ก็ มีโอกาส แพ้ได้เช่นกันนะจุดนี้ เนาะ ถ้าเขาตัดลงไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละค่ะ โอกาสที่จะชนะมีสูงกว่านี้แน่นอน แต่อันนี้เราก็ยังสามารถเอาชนะ ตามเงื่อนไขได้ ขนาดเงื่อนไขไม่ครบนะ แต่พยายามหาเงื่อนไขที่ครบแล้วกันนะ ทุกคนเน้นย้ำว่าเงื่อนไขต้องครบเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆประมาณนี้นะคะ วันนี้เรามาเน้นในเรื่องของ เอ่อ วิธีการคัดกราฟเนาะ แล้วก็วิธีการตีเส้นแนวรับแนวต้านหรือ trend line ด้วย Zigzag นะคะ วันนี้ก็เลยเข้าออเดอร์ให้ได้ชมกัน เห็นไหมคะ ลงต่อตามเทรนด์นะคะ <laughs> โอเคค่ะนะคะ ออเดอร์ที่เข้าให้ได้ชมคือเป็นน่าจะเป็นแท่งพักตัวพอดีเลย ก็เลย ได้ จุดที่ไม่ค่อย ชนะที่แบบขาดนะคะ แต่ก็ยังสามารถ ทำกำไรได้เนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้เนาะ โอเคค่ะ ใครที่รับชมคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเราทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ